วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆเริ่มต้นทำงานในตำแหน่งอย่างเป็นทางการค่ะไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศซึ่งต่างก็จัดพิธีส่งมอบหน้าที่ตรวจแถวทหารให้กับผู้บัญชาการคนใหม่รวมทั้งการอำลาผู้บัญชาการคนเก่า ผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆบอกตรงกันนะคะว่าพร้อมจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาศักยภาพกองทัพและสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาติดตามจากรายงานค่ะ
เสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงของเครื่องบิน เอฟ สิบหก และเครื่องบินขับไล่แบบกริปเพนที่นำมาบินสวนสนามทางอากาศ และการสวนสนามภาคพื้น ซึ่งเป็นการจัดพิธีการรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศ จัดขึ้นเพื่อให้เกียรติและอำลาผู้บัญชาการทหารอากาศ พลอากาศเอกประจินจันตอง และต้อนรับผู้บัญชาการคนใหม่ คือพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง พลอากาศเอกประจินเน้นย้ำให้ทหารอากาศทุกคนช่วยกันทำงานเพื่อพัฒนากองทัพอากาศไทยอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งพลอากาศเอกตรีทศผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ตอบรับและยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
กองทัพอากาศเรามีมียุทธศาสตร์อยู่นะครับไม่ว่า ใครหรือผู้บัญชาการทหารอากาศ ท่านใดขึ้นมาก็ตามก็ต้องเดินตามแนวนี้ครับกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ไปชัดเจนที่เราจะเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคครับ ครับมีมีมีแบบแผนมีแนวทางที่ที่ทุกคนเข้าใจครับ
แล้วในเรื่องของการทำงานนิดนึงในห้วงระยะเวลาอย่างเงี้ยนะคะที่มีคสชด้วยเนี่ยค่ะท่านจะมีการวางตัวยังไงแล้วก็จะวางแนวทางของกำลังพลให้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เอ่อก็พร้อมสนับสนุนครับการดำเนินการตามนโยบายทุกอย่างครับ
ส่วนนี้เป็นการตรวจแถวทหารกองเกียรติยศในพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารเรือระหว่างพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยกับพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชที่กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมเพื่อแสดงความเคารพอำลาชีวิตราชการและแสดงความยินดีกับผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่ พลเรือเอกไกรสรย้ำว่ากองทัพเรือจะเป็นกลไกหนึ่งของรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาของประเทศขณะที่พลเรือเอกณรงค์แม้กำลังจะย้ายไปนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่ก็ยอมรับว่ายังรู้สึกเป็นห่วงกำลังพลโดยเฉพาะนาวิกโยธินที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและได้ฝากให้ผู้บัญชาการคนใหม่ดูแล ขณะที่คืนที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้เดินทางเข้าร่วมงานเลี้ยงแสดงมุทิตาจิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของกองทัพบกในฐานะอดีตผู้บัญชาการทหารบก ในงานแม้ไม่ได้ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพแต่มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์ได้ขึ้นร่วมร้องเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยและเพลงเพื่อพื้นแผ่นดินไทยโดยยืนควงแขนกับพลเอกอุดมเดชและระหว่างร้องเพลงได้ประกาศขอลงไปหอมแก้มภรรยาท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้ร่วมงาน และก่อนกลับได้ร้องเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยต่อหน้านายทหารและสื่อมวลชนถือเป็นการทิ้งท้ายอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก